หมื่นแค่นี้แหละ ได้ไม่เยอะหรอก แล้วส่วนใหญ่ที่มันเกษียณไม่ได้เพราะว่ามีแต่หนี้อะค่ะ
ประมาณนั้นแหละ
ข้าราชการที่นู่นมีแต่หนี้นะ เกษียณมาบางทีอะบางคนก็รับเป็นบำเหน็จไปเลยอะ
อืม
พอบำเหน็จมาก็เอาไปใช้หนี้หมด ก็เลย ไม่มีงานทำแล้วก็ต้องหางานทำอย่างเงี้ยเป็นอย่างเงี้ย
ไม่รู้สิเนาะไอเรามัน อยากเรียนตั้งแต่สมัยเป็นเด็กอะนะ จบป.6 ก็อยากเรียนต่อแล้วเขา
อา
ทำไงเนาะ จะไปบวชเรียนแม่ก็ขอบอกว่าให้อยู่ช่วยแม่เถอะไม่ต้องไปบวชได้ไหมถ้าไปแล้วแม่จะอยู่กับใครล่ะใครจะช่วยแม่
ดีแล้ว ค่ะ อา อา
แต่พี่น้องก็เยอะนะพี่น้องผม9 คน
โอ้9คนเลย
แต่ก็อย่างว่าแหละเขาก็แตกแยกไปมีครอบครัวกันหมด
อ๋อ
แล้วก็อยู่ช่วยแม่คนเดียว ตั้งแต่เด็ก
อา
จบแล้วเรียนหนังสือจบป.6 ก็ไม่รู้อะเนาะไปไหนต่อไม่ได้แม่ก็ไม่ให้ไป อยากขอแม่ไปแม่ก็บอกไม่ต้องไปหรอกก็อยู่ช่วยแม่
อา อา
แล้วก็ต้องอยู่
อา
ตอนคัดเลือกทหารแม่ก็บอกว่าอ๋อถ้าไปสมัครแล้วแม่จะทำไงล่ะทีเนี้ย
อืม
ก็ถามแกว่าถ้าเกิดลูกถูกทหารแม่ทำไง บอกแม่ก็ไม่รู้จะทำไงแม่ก็คงจะต้องอยู่อย่างนี้แหละรอ
อืม
แต่ก็ว่ากัน
อืม
ที่แรกก็จะไปสมัครเป็นทหารพรานด้วยนะ
อืม
ชอบชีวิตโลดโผนไง ชอบชีวิตแบบเสี่ยงตายเลย
อืม อืมๆชอบฟังยูทูบคนที่พวกเป็นทหารอะโอ้โฮต้องใจจริงๆนะเพราะว่าเสี่ยงเป็นเสี่ยงตายแล้วก็บางคนน่ะไม่ได้อาบน้ำเป็นเดือนๆแล้วบางคนเดินจนแบบหนังลอกเท้าลอดเงี้ยลอกลอกเงี้ย
ใช่ ใช่ คืออยากจะไปเป็นทหารมากช่วงนั้นกำลังบ้าพลัง
คือ คือเขาบอกว่าเขาชอบโอ้ตายแล้วคือคนชอบจริงๆนะพวกเป็นทหารน่ะ
บ้าพลังช่วงนั้นน่ะ ไม่กลัวตาย
ใช่ไม่กลัว
บ้าพลังมาก
ไม่กลัวเขาบอกว่ากลัวไม่ได้รบ อืม
ถ้าคิดดูก็เป็นวัยรุ่นก็ไปทุกที่ทุกซอกทุกมุมไปคนเดียวก็ไป ไม่มีเพื่อนก็ไป
ก็บางทีอะ
ไม่มีกลัวอะไรทั้งนั้น
โดนตามล่าเนี่ยเดินป่าเป็นเดือนๆกินไส้เดือนกิ้งกืออย่างเงี้ยเออโดน
เขากินทุกอย่างครับ
เพราะว่าไม่มีอาหารไง
งูเงออะไรเขากินหมด
ใช่ไม่มีอาหารก็ไม่ก่อไฟก็ไม่ได้เพราะว่าเดี๋ยวก่อไฟ
เอาชีวิตรอดกลางป่า
ไอ้ ข้าศึกจะรู้ก็ต้องกินดิบๆไส้เดือนเจอก็กินแมงป่องเจอก็กิน
กินทุกอย่างที่เขากินได้อะ
อืม แล้วก็เท้านี่เล็บหลุดหมด
ใบมงใบไม้กินได้หมด
เออใช่ เท้าอะเล็บหลุดหมดเนี่ยโอ้โฮสุดยอด บางทีนะแบบ บางทีเรานอนไม่หลับเนาะหรือว่าเราง่วงนอนแล้วเราไม่ได้นอนเงี้ยก็จะคิดถึงพวกทหารไงว่าเออเขายังไม่ได้นอนเขายังอยู่ได้ก็ทำ